ไปจิตอักษรนาลุงคุณดารณีที่คุณยาไล่ จะได้มาลองเพลงให้พี่น้องได้ฟังกันเพลงเพราะๆนั่งจากคุณดารณี ได้ง่ายไป พี่น้องแสดงหรือนปชแดงทางแผ่นดินพี่น้องครับ วันนี้ ครับพี่น้องครับ โอเค โอ้มาเป็นตัวกับมือเชิญเชิญได้พี่น้องครับ เอาเพียงนี้มันรวมแล้วครับคืนนี้พี่น้องครับ จะไปน้ำแดงแล้วพี่น้องครับคิดข้างหมู่บ้าน ต่อไป คุณส้มผิดส้มประโยควันนี้ไม่รับเดินทางมาเลยยั่งก็ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวทุกคนทุกฐานที่ตำนมจีน เลี้ยงข้าวเพื่อการเมืองของอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ เพราะมีแกนนำและได้ฐานครับจังภาพนั่นคือที่ไม่เห็นกันนะแต่อยู่ช่วยงานครับ พี่น้องเสื้อแดงของจังหวัดสงขลาของเราเกิดขึ้นแล้วได้ผลได้พร้อมครับ สงขลามาเลย มาสร้างจะเป็นอำเภอลาโนดอำเภอรัตภูมิอำเภอนาทวีสบายอยซาเดา
เราจะเปิดเป็นร้อยเลย
วันนี้ทราบข่าวว่าทานในววิลา บุตรพงศ์หรือว่าคุณวิทยาการ
โอ้ยปีนี้ก็เป็นร้อยแล้ว
นาพวงเรือพลตำรวจตรีพวงอยู่แท่งกับเป็นผู้ประสานกับนายววิลา กับไม่ปรีกับน้ำไม่ปรี ไม่ปรีวันก่อนด่านก็มาบอยกับนะมาเตเจดีว่าถ้าว่าหมู่บ้านในตำบลในพรอมเปิดเลยเปิดได้แดงพรึบไปหมดพี่น้องครับทั้ง16อำเภอของจังหวัดสงขลาของเราแต่วันนี้พี่น้องครับคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณวีภูตะแลงคุณณัฐวุฒิเกลือแกนนำและได้ฐานกับติดประชุมสภา เพราะวันนี้ยังกำลังเข้าได้เข้าเข้มกันนะเอาละครับพี่น้องครับ เมื่อได้มีพิธีการ เปิดป้ายนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชิญทุกคน กำนันอีกลุ่มมัดเชิญไม่เสียเวลาครับ ป้ายมันใหญ่ไม่เป็นไรนะครับเรา ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเราเป็นกันเองครับพี่น้องเสื้อแดงเข้าใจอยู่แล้วนะครับเชิญน้องหมูช่วยด้วยเชิญครับเชิญโอเคมีแล้วครับเอาตบมือหน่อยครับ นี่คือสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยของหมู่บ้านเสื้อแดงครับหมู่ที่หนึ่งรับไปเรียบร้อยแล้ว หมู่ที่สามใช่ไหมครับ หมู่ที่สามครับ รับมอบแล้วเอา ตบมือหนะครับ นี่คือสัญลักษณ์แห่งหมู่บ้านประชาธิปไตย หมู่บ้านเสื้อแดงหมู่ที่สามของตำบลแคครับ เชิญครับเชิญ ครับเอา หมู่ที่สี่เอาช่างภาพสื่อมวลชนตบมือนะครับ เรื่องประหารครับ จะนะจังหวัดสงขลา ได้มีพิธีมอบป้ายให้กับท่านประธานนปช.อาจารย์ธิดาเลยครับเชิญอาจารย์ธิดาครับ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐครับประธานนปช.แดนใต้แผ่นดินครับ
วันนี้ดีใจ อย่างมากที่ได้มาที่จะนะอีกครั้งหนึ่ง ทางก้อนมาเปิดที่บ้านครู ดูสาวงามบ้านครูหนังเป็นแถวเลย แล้วสาวงามบ้านในบ้านไหนเนี่ยบ้านนี้ ตำบลแค่ ประชาธิปัตย์จัดคน นะไป หลายเสื้อแดงที่ภูเก็ต หลายเสื้อแดงที่ภูเก็ต วันนี้อาจารย์ธิดากับคณะมีทางผู้ยิ่งสองคนและก็อาจารย์คุณมนตรีเดี๋ยวคุณวีระ บอกจตุพรไว้นี่ สำหรับนปช.แล้วเราไว้ใจ พอเรา ก็มาก็เห็นเลยหนังก็เป็นแถวอ่ะเต้นหนึ่งอ่ะ แล้วช่วยอะไรนะไหม ตากใบ กรือเซะ มันนานไปแล้ว ตอนนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องไม่ที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า เรื่องเก่าเราทำให้ดีที่สุดเขากำลังรอรับแดงหวา ไม่รู้จะเอาข้อ เรื่องอะไร มาพูดเอามาตั้งตากใบกรือเซะจริงๆน่าจะไปบอกว่าเก้าไปแล้วเนาะเก้าไปแล้วเอาเรื่องไม่ดีกว่า เรื่องไม่ก็คือ ประชาธิปัตย์เนี่ยจัดการตัวเองเป็นรัฐบาลหลอกเขาหมดเลย แล้วการเมืองก็คิดไม่เป็น พอ ใช่ไหม แล้วในที่สุด คิดไปคิดเช่นประชาธิปัตย์คราวนี้ทางการเมือง มันคิดได้ไม่ออกหลอกงานของคนเสื้อแดงทางเพ คือห้าวะเขาบอกว่าเนี่ยคอมมิวนิสต์ แล้วพวกเสื้อ นอกจากทำโรงเรียนแล้วไปเปิดสถานีโทรทัศน์ เอาอย่างเราไม่เป็นผักแล้วเปลี่ยนจากผักมาเป็นพวกเลยมาเอาย่างแถวนี้เหมือนกันเนี่ย แล้วมันทำมักไม่ทันเราหรอกพอมันปกระดมไว้บ้านหรอก ไม่มีทางทัน คือวิธีคิดเนี่ยวิธีคิดที่อยู่กับประชาชน ประชาธิปัตย์จะไม่แพ้ คือกลัว กลัวใส่ กลัวทำไมใช่ไหม แล้วมันถ้าคิดว่ามีคน200เรากลัวทำไม แล้วก็โกรธบอกเราประกาศเราเป็นหมู่บ้านรักแล้วถ้าว่า บางเรา หรือว่าอยากจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนธงชาติไทยเอาสีแดงออกแล้วเอาสีเหลืองหรือสีฟ้าใส่แทน นั่นแหละพอพัดเนี่ย มันไม่ใช่มีแต่ดิน คำหมายของว่าชาติเนี่ย ศาสนาพระมหากษัตริย์ โง่ยิ่งกว่าคนโบราณอีก ชาติมันต้องมีประชาชน และประชาชนยอมที่จะ วิธีคิด ที่ลาลั่งของผู้ปกครองประเทศ ประเทศนี้ละปัญหาเนี่ยมันมาจากว่า ประเทศในโลกนี้เขากำลังเจริญทำแล้วนะคน จังหวัดพัทลุงสุราษฎร์ยิ่งกว่าประชาชนไทยทั่วไป แต่ว่าคำพูดของผู้ประสานงาน
สอนลงครับ
สลามอะลัยกุม สันติและศรัทธาจงมีแด่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงภาคใต้ทุกท่านนะคะแสดงภาคใต้นะคะเพราะว่าตอนนี้นอกจากจะเป็นนปช.แล้ว ยังมีตำแหน่งในหน้าที่การงานของภาครัฐบาลด้วย นะคะก็เลยต้องรับหน้าที่ทั้งสู้เพราะฉะนั้นตัวจุ๋งเองก็ยังสู้อยู่กับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะคะเมื่อว่างก็ต้องมา เราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่เห็นพ่อแม่พี่น้องภาคใต้เนี่ย รักประชาธิปไตยแล้วก็เมื่อกี้ตอนไปนั่งทานขนมจีนกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามว่าเนี่ยเขามีตั้งไอ้ม็อบเล็กๆอยู่ตรงนี้ประชาธิปัตย์ก็ให้เขากลัวหัวหดต่อไปนะคะเพราะว่าภาคใต้เราตอนนี้เดินไปทางไหนใส่เสื้อแดงสง่างามมากค่ะไม่ต้องหลบไปเปิดเผยเราไม่ได้อยู่ในรูป้ายชัดเจนเห็นไหมคะว่าเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงเพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณจะมาหาพวกเราที่เป็นคนเสื้อแดงที่ต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วล่ะก็มาได้ที่หมู่บ้านเสื้อแดง และไม่ต้องพูดเรื่องความโง่ความฉลาดนะคะเพราะว่าคนเสื้อแดงภาคใต้ฉลาดมานานแล้ว แต่ที่ไม่อยากออกมาไม่ใช่ว่ากลัวแบบของเราเราไม่ต้องการไปตีรันฟันแทงกับใครเราไม่ต้องการจาไม่ดีแล้วก็ให้สุภาพให้เรียบร้อยเข้าไว้นะคะก็ถ้ามีอะไรหลุดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะเมื่อกี้พศนะคะหมดไหม มีแต่นักดูไม่พอประกาศเตือน ภาคใต้นปช.เพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต มันฟ้า ไกล ที่อยากเรียน
ตอนนี้พี่น้องยาแดงบ้านครูบ้านแขจองรถมาได้แล้ว4 คันครับ จากอำเภอระโนด1 คัน อำเภอเทพา1 คันครับ ใคร จะติดต่อ วันก่อนนั้นบุคคลท่านนี้ ได้หลบหนีลี้ภัยไปชั่วระยะหนึ่งบัดนี้ได้กลับมาร่วมต่อสู้กับพี่น้องเสื้อแดงทั้งแผ่นดินแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณดารุณี Krootida เลยครับ
อัสสลามุอะลัย เอาใหม่ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะนี่ท่องมาหลายทีแล้วก็ยังจำไม่ได้สักทีค่ะ เห็นไหมคะ คนเสื้อแดงนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับขาอยู่ดีๆยืนเองสองขาได้ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปยืนอยู่ที่ ลุมพินีนะคะ เป็นวันที่เรารำลึกถึง2 ปีนะคะที่ไปทาง ศาลาแดงนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะยืนทำงานได้นะคะแต่พอลงมาปุ๊บเนี่ยเจ็บหมดเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะขอชื่นชมและก็ขอแสดงความยินดีกับการที่จะนะนี้ได้มีการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงอีก3หมู่บ้านในวันนี้ค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆยาวๆค่ะ มีการ ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยมีการแก้ปัญหาน้ำท่วม ถ่ายเสร็จยังคะถ่ายได้ไหมคะ โอเคค่ะอ่ะ slow motion นะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกลับมาแล้ว
คุณดารุณีครับขออนุญาตสักแป๊บหนึ่ง
ได้
พอดีทางคณะกรรมการมาบอกว่าพี่น้องเสื้อแดงซึ่งเดินทางวันนี้เขาจะรีบกลับจังหวัดระนองนะครับมอบเงินให้คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญรีบหน่อยครับ
เชิญเลยค่ะแล้วก็ ท่านกรรมการหมู่บ้าน มาตรงนี้เลยค่ะ
ครับเชิญเลย
ค่ะ
ขึ้นเวทีเลยครับบอเอียดคุณอาดำกำนันอีครับ
ท่านฝ่ายรับ เดี๋ยวนะคะขอให้อนุญาตไม่ใช่ขออนุญาตให้ท่านได้พูดอะไรสักนิดนึงนะคะว่า เสื้อแดงระนองนะคะได้แสดงเจตนารมณ์ว่าที่นี่นิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้โอกาสดีนะครับพอดีผมรู้ข่าวผมมาทันทีเลยครับ เสื้อแดงเราไม่ทิ้งกันนะครับแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะเชิญมอบเลยค่ะ คนเสื้อแดงปี 52 นะคะ
ปัญหา อยากให้เรามีการศึกษา ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ วางรากฐานเอาไว้ เพื่อสร้างบ้านเสื้อแดง
ผมมองเห็นความสว่างการกดขี่ข่มเหงจะปลดแอกจากการถูกครอบงำจากอำนาจ เก่าๆจากอำนาจอำมาตยาจากพรรคการเมืองที่ไม่มีความยุติธรรมไม่มีหัวใจของความเป็นมนุษย์ในภาคใต้นี้ครับตบมือให้กับพวกเราครับ ที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาสู่พวกเราพี่น้องชาวใต้ทุกๆจังหวัด14จังหวัดชาวใต้ของพวกเรา พี่น้องครับ พวกเรา นะครับ จะต้องยืนลาวาสีแดงหลั่งไหลมาสู่ภาคใต้ของเรากำลังเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วพี่น้องชาวใต้ของเราตาสว่างพี่น้องชาวใต้ของเรากล้าที่จะเปิดเผยตัวเองว่าพวกเรารักประชาธิปไตยพวกเราเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกมึง